เจ็ด ลักษณะของเพื่อนแท้ที่ดี หนึ่ง ยอมรับในแบบที่เราเป็นได้ทุกเรื่อง เขาจะไม่สนว่าเราจะเป็นแบบไหน เขาจะยอมรับในตัวตนของเราได้ทุกอย่าง โดยไม่มีข้อแม้แต่อย่างใด เมื่อได้คบกับเพื่อนแบบนี้แล้ว เราจะรู้สึกสบายใจ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเขา เราสามารถเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีได้ สอง อยู่เคียงข้างกันตลอด การที่จะดูใครสักคนว่าเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนที่แท้จริงหรือเปล่า ก็ต้องดูตอนที่เรามีปัญหาหรือตกที่นั่งลำบาก จะมีเพื่อนอีกสักกี่คนที่จะคอยอยู่เคียงข้างเรา คอยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ คอย support ให้กำลังใจเราในวันที่ชีวิตไม่เหลืออะไรเลย พร้อมที่จะกอดคอหรือจับมือเพื่อก้าวข้ามปัญหาไปด้วยกัน ถ้าเจอเพื่อนแบบนี้จงรักษาให้ดีเท่าชีวิต อย่าปล่อยให้หลุดมือไปเด็ดขาด สาม มีความซื่อสัตย์ให้แก่กัน เพื่อนที่ดีต้องมีความซื่อสัตย์ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือว่าลับหลังก็ตาม พูดถึงเราในทิศทางที่ดี คอยให้เกียรติ ไม่แทงข้างหลัง รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับเรา ไม่โกหกหลอกลวง มีอะไรก็บอกกันตามตรง ไม่มีอ้อมค้อมหรือปิดบังแต่อย่างใด ยิ่งใครที่ได้อยู่ด้วยแล้วจะรู้สึกดี มั่นใจว่าเขาเป็นคนที่เชื่อถือได้อย่างแน่นอน สี่ ยินดีทุกครั้งที่สำเร็จ ในวันที่เราประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็แล้วแต่ เพื่อนคนนี้ก็จะเข้ามาแสดงความยินดีกับเราอย่างจริงใจ ไม่เคยแสดงอาการอิจฉาริษยา หรือไม่เคยคิดอยากจะเอาชนะเลยด้วยซ้ำ ห้า ให้คำปรึกษาได้ไม่มากก็น้อย มีความรู้หรือมีเรื่องดีๆ ก็อย่าได้เก็บมันเอาไว้คนเดียว ควรที่จะเอามาแบ่งปันหรือบอกต่อให้ผู้อื่นรับรู้ ซึ่งเพื่อนที่ดีจะต้องมีข้อนี้ด้วยเช่นกัน สามารถให้คำปรึกษากับเราได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีปัญหาข้อสงสัย ขอแค่เป็นข้อมูลที่ตรงประเด็น ชัดเจนและจริงใจ ไม่มีการหลอกลวงเกิดขึ้นก็เพียงพอแล้ว หก ขอโทษและให้อภัยจากใจ เมื่อเขาได้กระทำผิดกับเรา เขาก็จะขอโทษเราจากใจจริง และเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากระทำผิดต่อเพื่อนคนนี้ เขาก็จะพร้อมให้อภัยกับเราได้เสมอ ไม่ติดใจเอาความ ไม่ถือโทษโกรธเคืองกันและกัน เจ็ด เสียสละเรื่องส่วนตัวเพื่อเรา เพื่อนคนนี้ต่อให้จะยุ่งมากแค่ไหนก็ตาม เขาก็จะนึกถึงเราเป็นอันดับแรกเสมอ ในวันที่มีการนัดเจอกัน เขาก็จะไปหาเราตามที่นัดหมายไว้ เวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือ เขาก็จะไม่รีรอที่จะหยิบยื่นมือเข้ามาช่วย ในวันที่เราเจ็บไข้ได้ป่วย เขาก็จะยอมเสียสละเวลาเพื่อมาเยี่ยมเราโดยเฉพาะ ใครที่ตอนนี้มีเพื่อนที่สนิท ก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันดูนะครับ ที่สำคัญคือต้องดูให้นานๆ ดูให้ละเอียดที่สุด ถึงความเสมอต้นเสมอปลาย เพราะทั้งหมดที่กล่าวมา มันไม่ได้เป็นตัวการันตีได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเขาจะเป็นเพื่อนที่ดีอย่างแท้จริง เวลาเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่าง ถ้าเขาเป็นอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดไม่เคยเปลี่ยนแปลง นั่นก็หมายความว่าเขาคือเพื่อนแท้จริงๆ เพื่อนแบบนี้ควรค่าแก่การรักษาเอาไว้อย่างยิ่ง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อย ขอบคุณครับ